ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดเฟื่อนเนอร์นะครับตอนนี้นะครับหลังจาก เอฟ ซี มาถวาย เครื่องเซ่นไหว้หรือว่าเครื่องแก้บนบะบนไว้แล้วล่ะครับก็มาเสสัง นะครับเพื่อจะนำ ไข่นี้ก็จะนำไปไว้ที่ครัวกลางนะครับตาม วัตถุประสงค์นะครับของ เอฟ ซี นะครับของเจ้าของ นะครับของไหว้นะครับ เรียกแล้วบอก ครับวันนี้เราก็จะนะครับนำไข่นะครับไปที่ ครัวกลางนะครับครัวกลาง
เนี่ยนั่นนะ
หืม
ลงไว้สองข้างนี้ด้วย
บ่แล้วเอาไปคั่วกลาง ครับวันนี้เราก็จะนะครับนำไปที่ครัวกลางนะครับ ครับเราจะนำไข่จำนวน สองร้อย เจ็ดสิบฟองนะครับไปไว้ที่ครัวกลางนะครับ ครับอันนี้ไข่นะครับเราก็จะนำ นะครับมามอบให้ครัวกลางนะครับจำนวน นะครับหนึ่งแผงนะครับตัวนี้
กินเพื่ออยู่ไม่ได้แบบ เหมาะแบบ กินอย่างนั้นเลย จะไปฉีดยาบำรุงมันแซ่บเลย เออ มาปูค่ะ
เชิญเสียบ
เอามาจะใส่
วันนี้เพิ่นมา แก้บนเพิ่นว่าให้เอามามอบให้ครัวกลาง
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
จับหน่อยจับหน่อยนะครับก็ได้มามอบให้แล้วนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
แม่ครัวครัวกลางก็รับไปแล้วนะครับไข่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณนะคะ ปิดเสียงก่อนได้ไหมอ่ะ อีปูราคาได้แล้ว
ครับก็ได้มามอบนะครับ ครัวกลางนะครับตาม วัตถุประสงค์นะครับของ เจ้าของเครื่องไหว้นะครับเครื่องไหว้ ก็ขอให้นะครับ นะครับเจ้าตัวนะครับเจ้าของ เครื่องเซ่นไหว้นะครับมีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ ไป ส่งของนะครับบวงสรวง เรียบร้อยนะครับเราก็ไปส่งครัวกลางนะครับแล้วเราก็กลับมาที่ร้าน เหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากนะครับ เสื้อผ้านะครับร้านป้าคำใสนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่งนะครับแอดไลน์แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดสวยๆงามๆนะครับเป็นชุด <coughs> ภูไทย <coughs> นะครับเสื้อสงกรานต์นะครับ เสื้อ ผ้าถุงลายขอนะครับผ้า แล้วก็เป็น เสื้อ ชุดผู้ไทยนะครับ อันนี้ขอบแดงนะครับชุดผู้ไทยขอบแดงนี่นะครับ นะครับชุดผู้ไทยขอบแดงนะครับอันนี้ก็ มีจำหน่ายนะครับ อันนี้เป็นเสื้อนะครับเสื้อผู้ไทย
สีขาวว่าทาง
นะครับขอบแดงอันนี้ก็เป็นผ้าถุงนะครับ ผ้าถุงใส่คู่กับเสื้อผู้ไทย สีดำนะครับเขียบแดงนะครับ นะครับก็ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับมีหลากหลายสีนะครับด้านในก็จะมีเสื้อผู้ไทยสีขาว เสื้อผู้ไทยชาย สี เหลือง เสื้อผู้ไทยหญิงสีเหลืองเสื้อ ลำนะครับอันนี้มัน เป็นทรงพระราชทานนะครับอันนี้เสื้อ ทรงพระราชทานนะครับก็จะมีหลากหลายสีสีเหลืองสี บานเย็นหรือสีชมพูนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผ้าถุง นะครับผ้าสโลง ใช้สำหรับลำอันนี้ก็ผ้าถุง นะครับลายขออันนี้ก็ผ้าถุงสำเร็จรูปนะครับใส่ประกอบชุดในการลำ นะครับแต่ละวันก็จะมีหลากหลายสีในการลำไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวสีชมพูสี น้ำเงินสีม่วงนะครับ แต่ละวันแล้วแต่เจ้าภาพ นะครับจะ เลือกสีมานะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าสำเร็จรูปนะครับเป็นกางเกง อันนี้เป็นกระโปรงนะครับกระโปรงลายขอนะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับสั่งซื้อได้นะครับลายขอ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากนะครับกดติดตามนะครับช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ เสื้อผ้าที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง นะครับแอดไลน์และหมายเลขโทรศัพท์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ